อ๋อท่านแม่ นี่ท่านแม่นี่นะ อลิเซียใช่ไหม
Hello.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Alicia.
อลิเซีย
Your letter.
จดหมายของเธอ อ้าว โยนทิ้งเฉย ทำไมเนี่ย อุตส่าห์ดันด้นเอามาให้ ตั้งแต่ข้างล่าง นั่น ไม่ให้จบง่ายๆ แบบว่าอยากรู้กันสองคน หน้ากากที่ใส่มาตลอด
She blames us. Doesn't she?
เธอแกล้งพวกเราใช่ไหม อะไรวะ อ่านไม่ออก
You didn't deserve that.
แบบกลัวบูลลี่เหรออะไรเงี้ย เราไม่ทำแบบนั้นหรอก ดูนั่นสิจงเข้ามา บอสนกแก้วเนี่ย มีอะไรในเงามืดกันเหรอ มากับฉันสิ ภาษากาย ภาษากายง่ายกว่าเยอะ เข้าเป็นสองคนแล้วก็ทิ้งเพื่อนไว้สตาฟไปข้างนอกเลย อ๋อ นี่บอกให้สู้เดียวๆนะ ตัวอะไรวะ ทรงผมแบบชาวไซย่ามากอะ เดี๋ยวให้มาเอลต้องเดียวนะ damage ยังไม่แรงพอ
Oh, you're the real Axon.
นี่คือแอ็กซอนตัวจริงใช่ไหม
You know, Papa painted her.
เธอรู้ว่าป๊าป๊าเป็นคนวาดเธอใช่ ป่ะ
So you know who she represents?
อันนี้อยากจะนำเสนอหรือเปล่า
You like being here
คุณชอบที่นี่งั้นเหรอ
with her.
กับเธอน่ะ อ้าว รู้กันใช่ไหมว่าจะดวลดาบกันเหรอ โอ้โห เดียวเดียวซะด้วย เพลงอย่างมัน โหท่าเหมือนกันดิเอ้ยโหโหยโหยโอ้ยโอ้ย โดนไปก่อนแล้วเลือดเหลือสี่เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆโอ้ย โอ้ยลืม ลืมว่าไอ้ร่างดำฮิวไม่ได้ โอ้ย